สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้นะครับผมเอาเหรียญรัชมังคลาภิเษกพระบรมรูปทรงม้ามาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเป็นเหรียญหนึ่งในชุดรัชกาลที่ 5 เช่นกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยก็จะเป็นเนื้อบรอนซ์นะครับผม มูลค่าตลาดนะครับที่ผมนำมารีวิวเนี่ยราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นกลางถึงหลักหมื่นปลายนะครับถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับมูลค่าตลาดเนี่ยหลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะครับราคาพระเครื่องนะครับขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตกันครับผมจุดสังเกตด้านหน้านะครับที่ผมดูนะครับผมจะดูนะครับใต้ท้องม้านะครับผมจะมีขีดนะครับยื่นออกมานะครับเป็นเส้นนูนๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะจุดสังเกตแรกนะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู จุดสังเกตแรกนะครับเห็นไหมจะมีเส้นนูนๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะ เนี่ยครับนี่ผมเอียงให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือจุดแรกนะครับผมจะมีเส้นนูนๆลักษณะแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณนะครับเท้ารัชกาลที่5นะครับจะมีขีดนะครับผม เป็นขีดนะครับในตัวท้องของม้านะครับยื่นออกมานะครับตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะครับ ตรงบริเวณเท้าท่านนะครับผม ตรงรัชกาลที่5นะครับอาจจะมีขีดนะครับยื่นออกมานะครับ เนี่ยผมเอียงให้ดูนะครับผมอาจจะมีขีดหนาๆนะครับลักษณะตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณเชือกนะครับเขาจะลากยาวมาเลยนะครับเป็นเส้นคู่นะครับบริเวณถึงมือบริเวณตรงนี้นะเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะครับ บริเวณมือท่านนะครับเนี่ยจะมีเส้นนะครับเส้นเชือกนะครับ2เส้นนะครับผมแล้วลากยาวมานะครับบริเวณตรงนี้นะครับเป็นเส้นโค้งๆลักษณะแบบนี้นะครับ2เส้นนะครับผมเป็นจุดที่3นะครับเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณนะครับสระอานะครับผมสระอาเนี่ยกับบอใบไม้นะครับเขาจะเชื่อมติดกันลักษณะแบบนี้ในแม่พิมพ์นะครับผมเป็นบล็อกที่เล่นกันนิยมในตลาดนะครับ นี่บอใบไม้ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเขาจะเป็นเส้นนะครับเชื่อมติดกันลักษณะแบบนี้นะ ลักษณะในแม่พิมพ์นะครับผมในความเข้าใจของผมนะ ลักษณะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นจุดที่4นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูบริเวณนะครับหลังม้านะครับผมจะมีเส้นนูนๆโค้งลงมาลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีติ่งนะครับเป็นขีดนะครับยื่นออกมาเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะครับ บริเวณนะครับหลังม้านะครับรัชกาลที่5นะครับ นี่จะมีเส้นนูนๆนะครับผม โค้งลงมาลักษณะแบบนี้นะแล้วก็จะมีเส้นขีดนะครับผมหนาๆนะครับเป็นขีดตรงๆลักษณะแบบนี้นะ ในความเข้าใจของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับบริเวณนะครับหูเชื่อมด้านหน้ากัน บริเวณหูเชื่อมนะครับก็จะเป็นลักษณะสีสันลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณพื้นผิวเหรียญนะพื้นผิวเหรียญนะครับในความเข้าใจของผมนะพื้นเนี่ยจะเป็นคล้ายๆเปลือกส้มนะครับผมแล้วตัวหนังสือเนี่ยเขาจะหนานะครับผมจะไม่มีความคมมากนะเขาจะหนาๆนูนขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ลักษณะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ในความเข้าใจของผมนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านล่างนะครับผม แต่จุดเด่นนะครับจุดที่ผมดูอีกจุดหนึ่งนะครับผมเส้นลวดนะครับของฐานนะครับของฐานม้านะครับลักษณะเนี่ยจะเป็นลักษณะที่นูนนะครับและชันขึ้นมานะครับ1เส้นนะครับเด่นๆนะครับก็คือเส้นนี้นะครับผม บล็อกที่ผมนำมารีวิวเนี่ยเป็นบล็อกที่นิยมนะครับในตลาดพระเครื่องนะครับผม อันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมนะครับฝั่งขวานะ พื้นเนี่ยจะคล้ายๆเปลือก ส้มนะครับอาจจะเป็นตามมดนะครับเป็นหลุมๆตามมดเล็กๆนะครับลงไปนะครับผม ลักษณะนะครับของเหรียญทรงม้านะครับผม มีแบบที่ผมบอกนะครับผมก็ยินดีนะครับบริการรับเช่าพระนะครับผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับอันนี้ก็คือมุมด้านบนนะครับผมพื้นผิวมุมด้านบนจะเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะครับองค์ท่านรัชกาลที่5นะครับผม นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณฐานนะครับบริเวณฐานนะครับตรงนี้เขาจะเบลอๆนะครับ แล้วที่ผมบอกนะครับเส้นตรงนี้เขาจะนูนนะครับแล้วก็เด่นขึ้นมานะครับ1เส้นนะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วฐานตรงนี้บริเวณตรงนี้เขาก็จะเบลอๆลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับที่ผมดูนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณเลข4นะครับผม ตรงหางเลข4นะครับตรงตัวเลข4เนี่ยปลายหางสอสลานะครับเขาจะเชื่อมติดกันลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะครับ เนี่ยครับลักษณะเนี่ยเขาจะเชื่อมติดกันนะครับ ตรงตัวเลข4นะครับผมกับหางสอสลานะครับเขาจะเชื่อมติดกันลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับเป็นจุดสังเกตแรกนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับปลายเลข2นะครับปลายเขาเนี่ยจะแหลมลักษณะแบบนี้นะครับผมเราผมโฟกัสให้ดูนะครับปลายเลข2นะครับก็จะเป็นปลายนะครับลักษณะเป็นแหลมนะครับโค้งมนนะครับลักษณะเนี่ยโค้งขึ้นไปลักษณะแบบนี้เป็น ปลายแหลมแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณชอช้างนะครับตัวชอช้างเนี่ยเขาจะเชื่อมติดกันลักษณะแบบนี้แล้วก็จะมีร่องตรงกลางนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับชอช้างนะครับเขาจะเป็นเส้นลวดนะครับเชื่อมติดกันลักษณะแบบนี้นะแล้วก็จะมีร่องนะครับบริเวณตรงกลางนะครับเป็นร่องน้ำลงไปนะครับลึกๆลักษณะแบบนี้นะเป็นอีกหนึ่งจุดสังเกตนะครับเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณสอเสือนะครับกับสระอีนะครับเขาจะเชื่อมติดกันนะครับผมลักษณะตรงนี้นะครับปลายเนี่ยเขาจะจดลงมานะครับตรงกลางสอเสือนะเราผมโฟกัสให้ดูนี่ ลักษณะนะครับก็จะเป็นลักษณะเนี่ยเชื่อมติดกันลักษณะแบบนี้นะครับเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะครับผมลักษณะเนี่ยจะเชื่อมติดกันลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูนะครับบริเวณนะครับหูเชื่อมกัน หูเชื่อมนะครับด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับการเชื่อมหูนะครับผมลักษณะสีสันนะครับถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับพื้นผิวเหรียญกันพื้นผิวเหรียญนะครับของรุ่นนี้นะครับในความเข้าใจของผมนะพื้นเนี่ยลักษณะนะครับเขาจะคล้ายๆเปลือกส้มนะครับจะเป็นตามดนะครับตามดเนี่ยเป็นตัวจมลงไปนะครับเป็นรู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 เล็กๆเล็กๆลักษณะจะเป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยเขาจะไม่ค่อยคมนะครับก็จะเป็นตัวหนังสือแบบหนาๆแล้วนูนขึ้นมานะครับ ขอบเหรียญเนี่ยก็จะเป็นขอบบางๆแบบนี้นะครับผม ในความเข้าใจของผมนะ ลักษณะนะครับก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ก็คือมุมนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับด้านล่างนะครับผม ลักษณะพื้นผิวนะครับก็จะเป็นลักษณะเปลือกส้มนะครับในความเข้าใจของผมนะมีแบบที่ผมบอกนะครับผมก็ยินดีนะครับบริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปมาทางไลน์จะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะครับผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับ ขอบนะครับขอบเนี่ยก็จะเป็นขอบนะครับบางๆนะครับแล้วก็จะมีร่องน้ำนะครับตื้นๆลักษณะแบบนี้นะครับในความเข้าใจของผมนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณนะครับตรงตัวหนังสือตรงกลางเหรียญนะครับผมตัวหนังสือที่ผมบอกนะครับก็จะเป็นตื้นๆลักษณะแบบนี้นะ แบบนี้นะครับเขาจะไม่คมเป็นเส้นบางๆนะเขาจะเป็นเส้นหนาๆนะครับ เป็นเส้นหนาๆเบอร์ๆนะครับในความเข้าใจของผมนะลักษณะเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับด้านข้างกันบริเวณด้านข้างนะครับก็จะเป็นข้างกระบอกลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือมุมนะครับด้านบนนะครับฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นข้างอัดกระบอกนะครับผม ลักษณะการอัดกระบอกของรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นข้างเรียบๆบางทีมีรอยแต่งตะไบบ้างนะครับเหรียญรุ่นนี้นะ แต่ที่ผมนำมารีวิวเนี่ยรอยแต่งตะไบอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับก็จะเป็นข้างเรียบๆลักษณะแบบนี้ก็มีนะครับผมอันนี้ก็คือมุมล่างนะครับฝั่งซ้ายนะครับผม เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณตรงกลางนะครับผม ตรงกลางตูดเหรียญนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับมุมนะครับฝั่งขวานะครับผม มุมเฉียงด้านบนนะครับนี่ลักษณะนะครับข้างกระบอกก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับผม ลักษณะนะครับนี่บริเวณนะครับตรงกลางนะครับผมนี่ ด้านข้างนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ยครับอาจจะมีรอยตะไบบ้างนะครับบางๆลักษณะนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะอันนี้ผมเลื่อนลงมานะครับตรงมุมเฉียงนะครับด้านล่างนะครับผม มุมเฉียงด้านล่างนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับตรงกลางนะครับผม ตรงกลางนะครับตรงตูดเหรียญลักษณะนะครับ มุมฝั่งขวานะครับผมการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ